หาผลลบ ห้าสิบสอง ลบ ยี่สิบแปด ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นสอง หลักหน่วยเป็นแปด สองลบแปดไม่ได้ เพราะว่าสองน้อยกว่าแปดนะคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบยังทำการลบไม่ได้ ต้องทำการขอยืม มีอยู่สอง ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบสอง มีอยู่สอง ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบสอง ห้า ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ สี่ ทำการลบหลักหน่วย สิบสอง ลบ แปด แปด แล้วนับให้ถึงสิบสองค่ะ ชูเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งนิ้ว แปด แล้วต่อไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้สี่ สิบสอง ลบ แปด เท่ากับ สี่ ทำการลบหลักสิบ สี่ ลบ สอง สองแล้วนับให้ถึงสี่ สองแล้วต่อไป สาม สี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้สอง สี่ ลบ สอง เท่ากับ สอง ก็จะได้ว่า ห้าสิบสอง ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบสี่